พ่อแม่เขาจะจีบกันไม่ได้เลยแป๋วแหวว พ่อกับแม่เขาจะส่งซิกส่งซักหากันไม่ได้เลยแป๋วแหววข้างกลางตลอดเลยดูค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆครอบครัวน้องมินนี่ทุกๆท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกๆท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องมินนี่ค่ะนะคะ วันนี้นะคะ อากาศยามเย็นๆนะคะ เวลาตอนนี้ประมาณ 17 นาฬิกานะคะ 17 นาฬิกา 5 โมงเย็นนะคะ วันนี้นะคะแป๋วแหววกับคุณพ่อแสนสุขนะคะ ขออาสานะคะ เดินไปส่งแม่โดะถึงข้างในหมู่บ้านเลยนะคะ นี่มากันแบบครอบครัวเลยนะคะ แม่โดะแป๋วแหววคุณพ่อสีดอแสนสุขนะคะ ไปกันแบบครอบครัวยกโขลงเลยวันนี้นะคะ เดินมากันเรื่อยๆเลยนะคะ <laughs> ทำไมยังทำไมไม่พ่วงกับแม่โดะทำไมไม่พ่วงแป๋วแหววกับแม่โดะนะคะ กลัวแป๋วแหววจะแอบกินนมนะคะพี่ๆ ช่วงวันสองวันนี้ขออนุญาตพ่วงกับพ่อแสนสุขก่อนนะคะ อย่าลงสระนะลูกแป๋วแหววกับพ่อแสนสุขจะลงสระได้นั่น <laughs> จะลงสระแล้วกัน ลงสระด้วยนะ ดูค่ะ <laughs> ด้วยความแป๋วแหววนะคะเขาก็แบบ คือวัยกำลังอยากเรียนรู้นะคะพี่ๆอะไรข้างทางหญ้าข้างทางเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้ารุ่นใหญ่แล้วก็จะ เดินมาได้เรื่อยๆนะคะดูค่ะ <laughs> ดูแป๋วแหววเขาบังพ่อไว้ค่ะดูค่ะ สงสัยกับหญ้าข้างทางนะคะ เอา พ่อแสนสุขก็ใช่ย่อยเด้อนั่น โอ้ <laughs> เอา เราจะจอดกินหญ้ากันก่อนสักประมาณ2 ชั่วโมงนะคะพี่ๆ <laughs> เอ้ยไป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  มาแปลแหววเดินนำแล้วพ่อแสนสุขเร็วๆหน่อย ไปกันต่อจ้า แม่โดอาบน้ำสวยๆเลยวันนี้เดินทางกลับบ้าน เงาวิบวับเลยนะคะวันนี้ นี่แม่สาวคอแดงนะคะดูพุงซะก่อนโอ้โหเต็มบึ๊บเลยค่ะ เดินทางกลับบ้านพุงใหญ่ๆกลับบ้านเลยนะคะ ไปไหนจ๊ะคนสวย ไปไหนคะเนี่ยรู้เปล่า อ๋อดูพ่อแสนสุขค่ะ โอ้อยู่ดีๆก็ได้เป็นพ่อเนาะนี่เนาะเอา ไปกันเลยค่ะ ไปกันเลย สบายๆเลยแป๊บแหววจะเดินก่อนพ่อตลอดเลยนั่น <laughs> โอ้ย มีไขว่ห้างด้วย อ่ะไปกันต่อจ้า โอ้ วันนี้เป็นบอดี้การ์ดให้แม่โดะนะคะพ่อลูก อะไรจ๊ะ จะไปไหนจ๊ะ พ่อแสนสุขจะสงสัยหญ้าตรงนี้นะคะบริเวณตรงนี้ แววแวว ไปส่งแม่โดะเหรอคะวันนี้รู้เปล่าเนี่ย จะดึงพ่อแสนสุขไปตลอดเลยค่ะพี่ๆดูค่ะ ใจเย็นๆวัยรุ่นวัยรุ่นใจเย็นค่ะวัยรุ่น ระหว่างทางพ่อแสนสุขขอพาแปวแววชมนกชมไม้หน่อยนะจ๊ะ อะไรจ๊ะ อะไรนะ คืออะไร
เกี่ยวกับปลาร้าบอง
อ้าวแปวแวว อ๋อ จัดการตรงนี้ซะหน่อยรู้สึกเหมือนหญ้าจะขึ้นสูงเหลือเกิน แม่สาวคอแดง <laughs> เนี่ยเขาก็จะหาอะไรที่เขากินเป็นนะคะเครือต่างๆนะคะ จำพวกเครือต่างๆที่อยู่บริเวณริมๆนี้นะคะอ้าว แววแววหนูกินหญ้าก่อนเลยหนูไม่สนใจใครเลย แม่ก็แม่เถอะไม่รอแม่ละ กินต่อไม่รอใครละ โอ้ถูกใจเลย ถูกใจเลย ควานหาแล้วจ้ะพ่อแสนสุขดูค่ะ แป๋วแววไปแย่งออกจากปากพ่อดูค่ะพี่ๆ แป๋วแววจะไปแย่งออกจากปากพ่อไม่ได้นะลูกโอ้อะแป๋วแววหาเองเลยเอ้ยเอ้ยอยู่ไหนนะอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ <laughs> โอ้
กล้วยเหรอ
อ๋อเขากินไอ้ต้นข่อยต้นข่อย กินต้นข่อย
อะไรกล้วย เอ๊ะ
โอ้เต็มปากเต็มคำเลยเจ้าแป๋ว โอ้ <laughs> กินเสร็จแล้วก็ไปถูพ่อต่อนะคะงานนี้ อ่ะ เดี๋ยวให้เด็กๆได้ ชิมเครือต่างๆก่อนนะคะพี่ๆ ดู มุดโอ้แปรแววอยู่ไหนอ่ะไม่เห็นแปรแววเลยแปรแววมุดไปตรงไหนอ่ะไม่เห็นเลยโอ้ ลอดคางพ่อไปทางนู้นแล้วค่ะ กลัวไม่ทันพ่อแสนสุขนะคะ โอ้ย แปรแววกินอะไรตาอ้วน
แล้วกินในต้นข่อยครับ
แปรแววกินต้นคอย
แล้วก็หญ้าไอ้ ที่นี่สีม่วง
อ่ะ ถูกใจเลย <laughs> พ่อเกี่ยวเครืออะไรมาให้นะ เขาเรียกว่าเครืออะไร
เนี่ยอันนี้ของอร่อยเลยนะครับ
อ๋อ
คุณพ่อชื่อว่าแม่เล็กกินไม่เป็นนะครับผม
<laughs> เอาพ่อแสนสุขกินให้แทนเลยค่ะ โอ้ยถูกใจเลยดู เต็มปากเลยพ่อดูสิ
อะไรเนี่ย
อ่ะ
เก็บแล้วเก็บ
แววแววกินแต่ต้นคอยใหญ่เลยดูค่ะกับแม่โด
เก็บนู่นหน่อย
โอ้
จ้าแล้วบุญ
นี่ไง เขายังไม่กิน
ไว้เนอะ
โอ้ แววแววกินต้นคอยใหญ่เลยค่ะดูค่ะ ดูค่ะ โอ้ ถูกใจใหญ่เลย แม่โดกินอะไรโอ้ แม่โดกิน อ๋อมันมีหญ้าขึ้นตรงนี้หน่อยหนึ่งนะคะ อ่ะ โอ้ปุ๊บพับปุ๊บพับดูพุงสิคะ โอ้แต่แหววยอมไหมลูกใครจะยอมล่ะเออใครจะยอมล่ะไอ้ต้นคอยกันเลย
ปะ
กินไปด้วยก็กลัวพ่อจะหายไปด้วยนะคะ
เก็บมวยปะ
แม่โดถูกใจเลย ถูกใจใช่เลยอ๋อเดินออกกำลังกายพุงป่องๆมากินหญ้านะคะ ไหนดูซิดูซิ โอ้โหดูแก้มค่ะดูแก้ม ดูแก้มซะก่อน โอ้เต็มปากเต็มคำเลยค่ะแม่โด เออ กินต่อไม่รอแล้วจ้า <laughs> จะไปถึงบ้านแม่โดสักทีไหมเนี่ย โอ้ย จอดเติมน้ำมันซะนานเลยนะคะงานนี้ อ่ะหม่ำกันต่อไม่รอใครแล้ว หม่ำกันต่อไม่รอใครแล้วนะจ๊ะแป๋วแหวว แม่โดมาแล้วจ้า เดินทางเข้าบ้านจ้าวันนี้ <laughs> แล้วแป๋วแหววมัวแต่ไปมุดอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ ไปมุดแต่พ่ออยู่ตรงนั้นปะ แม่โดนำทีมเลย เข้ามาพักทางนี้อาจอด พักก่อนกินอะไร <laughs> ปะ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  อ่ะ ปิดท้ายมาด้วยแป๋วแหววและคุณพ่อแสนสุขนะคะ มาเลยมาเลยอ่ะพี่รีซอร์ทักทายอยู่ตรงนี้ <laughs>
ไอ้ก็รอของพี่แต่ก็สำหรับ
มาแป๋วแหววมา สงสัยคิดว่าเป็นคุณตา ไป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  <laughs> ไปกันเลยไปกันเลย แม่โดรออยู่นู่นแล้วค่ะ เด็กๆมัวแต่เขินๆกันอยู่ <laughs> เอ้ย มาส่งก็ต้องส่งให้ถึงบ้านนะคะ อ่ะ ไป แต่ว่าวันนี้ยังนอนอยู่ที่บ้านไม่ได้นะคะมาส่งได้อย่างเดียวนะคะ ถึงบ้านโดยสวัสดิภาพเลยวันนี้แหววแหวว ยูโอ้โห วิ่งเข้าไอ้นี้เลยนะนี่กองสับปะรดเลยนะเนี่ยมดเยอะนะตรงนั้นน่ะออกมาทางนี้ออกมาทางนี้ อ่ะเชื่อ โอ้มาถึงกองทรายครั้งแรกที่นี่ก็จัดเลยจัดเต็มเลยไขว่ห้างเล่นด้วยไม่สนใจใครเลย เอา หนึ่งสองปิ้ว โอ้โหไขว่ห้างเล่นทรายแบบสบายใจเลยนะคะงานนี้แป๋วแหวว กลับบ้านนู้นลูกกลับบ้านสวนลูกโอ้โห เหมือนจะไม่อยากกลับแล้วนะคะงานนี้โอ้ยเนาะ ไปไปไป โอ้ยดูค่ะ โอ้โห ลุยทรายไม่พอนะคะ โอ้ โชคดีมาถึง ได้กินลูกสับปะรดสุกๆเลยนะคะโอ้โห ไม่เคยเห็นอาหาร จานใหญ่ขนาดนี้นะคะดูค่ะ <laughs> เอา ดูค่ะ ยังไงแป๋วแหววไปไหนคะ รู้เปล่าที่นี่ที่ไหนอ่ะรู้หรือเปล่า <laughs> ตอนนี้ก็พาแม่โดพักผ่อนนะคะพักผ่อน รอแป๋วแหววนะคะโอ้สบายใจเลยวันนี้ อ่ะ ไป เดี๋ยวแป๋วแหววเล่นทรายตรงนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยกลับบ้านนะคะโอ้โหจัดเต็มเลยจัดเต็มเลยนี่ โอ้โหดูรีบวิ่งกลัวไม่ทันพ่อแสนสุขดูค่ะ โอ้ อ่ะ โอเคนะคะพี่ๆขาผิดพลาดประการใดน้องนิกต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะคะเป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องมินนี่ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ